เครื่องบินตกหลุมอากาศอีกแล้วค่ะ ผู้โดยสารถูกกระแทกกะโหลกแตก สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้สายการบินป่วน เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ เครื่องบิน Boeing 787-9 Dreamliner เที่ยวบิน UX 045 ของสายการบิน Air Europa สายการบินใหญ่อันดับ 3 ของสเปนค่ะ ตกหลุมอากาศแบบรุนแรงนะคะ ระหว่างที่เดินทางจากกรุงมาดริดไปยังกรุงมอนเตวิเดโอประเทศอุรุกวัยค่ะ คราวนี้เนี่ยมีคนบาดเจ็บกว่า 40 คน สะเทือนขวัญผู้โดยสารทางอากาศ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะ เที่ยวบินนี้เนี่ยมีผู้โดยสารทั้งหมด 325 คน พวกเขาเผชิญหน้ากับหลุมอากาศ ขณะที่กำลังบินผ่านมหาสมุทรแอตแลนติก เข้าใกล้ชายฝั่งของบราซิลค่ะ เนื่องจากว่าเครื่องบินนะคะลดระดับความสูงอย่างรวดเร็วทำให้ผู้โดยสารจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บศีรษะกระแทก และบางคนรุนแรงถึงขั้นกะโหลกแตกค่ะหลังจากเกิดเหตุนะคะ นักบินต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินนานาชาติเมืองนาตาวทางตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิลค่ะ ทาง ABC News นะคะ ระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง 40 คน และใน 30 คนนี้นะคะ ได้รับการปฐมพยาบาลจากเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินของสนามบินค่ะ และอีก 10 คนเนี่ยถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมคะ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ทั่วโลกเพิ่งช็อกกับเหตุเที่ยวบิน SQ321 ของสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศแบบรุนแรงนะคะ จนจำเป็นต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทย เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ และเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 1 ราย บาดเจ็บอีก 40 กว่ารายค่ะ จากนั้นนะคะก็มีเหตุการณ์เครื่องบินตกหลุมอากาศอยู่หลายครั้ง ซึ่งผลการศึกษานะคะ แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีส่วนให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เมื่อเร็วๆนี้ ได้มีการเผยผลการสอบสวนเบื้องต้นของสำนักงานสอบสวนความปลอดภัยการขนส่งของสิงคโปร์ระบุเอาไว้ว่าเครื่องบินลำดังกล่าวค่ะเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงจนเครื่องดิ่งวูบไปที่ 54 เมตร ในระยะเวลาเพียงแค่ 4.6 วินาทีเท่านั้นค่ะซึ่งก่อนที่เครื่องบินจะดิ่งวูบนะคะ เครื่องบินเนี่ยต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนประมาณ 17 นาทีค่ะ โดยขณะที่ประสบเหตุ ผู้โดยสารกำลังรับประทานอาหารกันอยู่ คาดว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือได้รับบาดเจ็บ มาจากการที่ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้โดยสารชายชาวอังกฤษ 1 คน ที่เกิดอาการหัวใจวายบนเครื่องบินค่ะ กัปตันก็เลยตัดสินใจลงจอดฉุกเฉินที่กรุงเทพคุณผู้ชมคะ หลายสายการบินก็มีคำเตือนค่ะ ถึงแม้ว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง แต่ก็ขอให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดตลอดเวลาที่นั่งอยู่กับที่นั่ง เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเองค่ะ และถ้าหากเกิดเหตุการณ์ที่ว่านี้นะคะ การรัดเข็มขัดตลอดเวลาจะทำให้ผู้โดยสารไม่ลอยหรือว่ากระเด็นหลุดออกจากที่นั่งจนได้รับอันตรายนั่นเองค่ะ Khaosod RECAP วันนี้สวัสดีค่ะ Khaosod ผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ